คลิป ยี่สิบเอ็ด วันกฎแรงดึงดูด เปลี่ยนชีวิตด้วยพลังความคิดวันที่เจ็ดค่ะ วันนี้วันที่เจ็ดเราจะมาพูดกันถึงเรื่อง เชื่อก่อนเห็นแล้วคุณจะได้เห็นสิ่งที่คุณเชื่อค่ะ กฎของจักรวาลกฎหนึ่งบอกว่า อย่ารอให้เห็นก่อนถึงจะเชื่อ แต่จงเชื่อก่อนแล้วคุณจะได้เห็นมัน หลายๆคนบอกว่าจะเชื่อเมื่อเห็นก่อนเท่านั้น แต่จริงๆรู้ไหมคะว่า พลังแห่งแรงดึงดูดกลับทำงานตรงกันข้าม ก็คือคุณต้องเชื่อก่อน แล้วสิ่งนั้นถึงจะปรากฏ เชื่อว่าคุณคู่ควรกับรักแท้ เชื่อว่าคุณสมควรที่ได้มีชีวิตที่ดี เชื่อว่าคุณได้งานในฝัน เชื่อว่าชีวิตของคุณมีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยเข้ามา มีแต่สิ่งที่เป็นไปได้ เพราะความเชื่อคือพลังแห่งการสร้าง เมื่อคุณเชื่อจนรู้สึกเหมือนมันเกิดขึ้นแล้วในชีวิตจริง จักรวาลจะจัดสรรทุกอย่างให้คุณเห็นสิ่งนั้น วันนี้วันที่เจ็ดแล้วนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาฟังคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ เราจะเดินไปด้วยกันตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้าย แล้วเราจะมาดูกันว่าชีวิตคุณเปลี่ยนไปมากมายขนาดไหน แล้วมาเจอกันในวันพรุ่งนี้ค่ะ